ห้า วิธีระงับความโกรธไม่ให้เกิดขึ้นกับตัวเรา หนึ่ง ให้นึกถึงโทษของความโกรธ ความโกรธนั้นให้โทษประการต่างๆมากมาย หาคุณไม่ได้เลย ผู้ที่ถูกความโกรธครอบงำ ย่อมสามารถประพฤติชั่วได้ทั้งทางกาย วาจา และทางใจ หากไปประพฤติชั่วเข้า ตายไปย่อมตกนรก สอง ให้นึกถึงความดีของผู้ที่เราโกรธ คนเรานั้นย่อมมีทั้งความดีและความไม่ดีอยู่ในตัว หากเรานึกถึงความดีของเขาได้ เราอาจจะระงับความโกรธได้ สาม ให้นึกถึงความจริงที่ว่า ความโกรธคือการทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ คนที่โกรธแล้วมีความสุขนั้นไม่มีในโลก ดังนั้นถ้าไม่อยากทุกข์ ก็ต้องไม่โกรธ สี่ ให้พิจารณาว่าสัตว์ทั้งหลายนั้นมีกรรมเป็นของตน หากเราโกรธและไปทำชั่วเข้า เราย่อมจะต้องได้รับผลของกรรมนั้น ห้า ให้พิจารณาถึงอานิสงส์ของความเมตตา ความโกรธมีโทษก่อให้เกิดผลร้ายมากมายเพียงใด ในทางกลับกัน ความเมตตาก็มีคุณ ก่อให้เกิดผลดีมากมายเพียงนั้น ผู้ที่มีจิตเมตตาย่อมเอาชนะใจผู้อื่นได้ ซึ่งเป็นชัยชนะที่เด็ดขาดไม่กลับมาแพ้อีก เพราะเป็นการไม่ผูกพยาบาทจองเวร ผู้ที่ตั้งอยู่ในความเมตตาจึงชื่อว่าได้ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ก็ลองเอาพุทธวิธีระงับความโกรธทั้งห้าข้อนี้ไปปรับใช้ดูนะ ขอเจริญพร